สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นช่องนะคะเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือช่องนี้ ก็จะรวมนะคะคลิปต่างๆของสัตว์เลี้ยงเจฟ้านะคะเนาะก็จะวนเวียนไปไม่ว่าจะเป็นวัว ไม่ว่าจะเป็นหมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะเอามาวนเวียนเลาะไปเลาะมาเจฟ้าขอฝากช่องนี้ในเด้อจะเด้อสำหรับเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตามช่องของเจฟ้าว่าวนัวหัวมวนนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เจฟ้า ทำคลิปอีกนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือจะมาอยู่กับเด็กๆน้อยๆหมาแมวกระต่ายแบบนี้นะคะ ที่เจฟ้ามีทั่วไปนะคะของเจฟ้านะคะเนาะแมวนี้ ก็ถ้า ไม่ได้ไปบ้านย่าก็จะไม่มีแมวนะคะ เพราะว่าทางบ้านย่าเนี่ยเขาจะมีแมวทางของเจ๊ฟ้านี่จะมีแต่หมานะคะ วันนี้นะคะ กิจวัตรของเจ๊ฟ้า ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง นี่ค่ะ น้องคนนี้น้องตัวนี้นะคะ ตัวแรกน้องกาบัน กาบันตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วนะคะ กาบันกาบเรศยังได้เจ๊ฟ้าก็ได้เพิ่นกับขี่นะคะขี่เจ๊ฟ้าก็ต้องมาเช็ดขี่เช็ดเงียวเพิ่นนะคะบัดที่นี่เช็ดขี้เนื่องจากว่าอ่ะ เขานี่ก็คืออ่าเราก็ต้องมาเช็ดขี้ให้เขา เนื่องจากว่าเขานี้ก็คือแบบว่าตื่นเช้ามานี่ เพิ่นจะขี้เลยนะคะ น้องน้องนี้อ่านะคะ พามารายงานตัวตัวแรกนะคะ เห็นไหมคะ อ่ามานี่น้องกระบันกระบันมานี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าป้านี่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 กระบันนี่มองกล้องก่อนลูกนี่มองกล้อง สวัสดีครับกระบันรายงานตัวนะครับนี่กาบันนี่นะคะกาบันครับผม สวัสดีครับ ช่องอ่าเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel ค่ะน้องกาบันมารายงานตัวตัวแรกนะคะวันนี้ แหมนะกาบัน ใจเอ ใจเอ นี่นะคะก็คือน้องก็จะอยู่ในกรงแบบนี้นะคะ นี่นะเขาก็จะอยู่นี้ ปกติมันจะมีตะกร้านะคะ ตื่นเช้ามาคือเขาจะต้องออกจากตะกร้าเจ๊ฟ้าก็มีคลิปของเขาอยู่นะคะเจ๊ฟ้าก็จะกวาดแล้วก็จะเช็ดจะถูนะคะ แล้วก็มีมีตุ๊กตาให้เขาด้วยนะน้องนี่เขาจะอยู่ บริเวณนี้เขาก็จะมีตุ๊กตานะคะ แล้วก็ของเล่นเขาที่ดังอีแอดอีแอดแบบนี้นะคะเจ๊ฟ้าก็จะกวาดแล้วก็จะถูให้เขาประจำตื่นเช้ามาตีสี่นี้เขาจะตื่นแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อ่า คลิปนั้นไม่ได้รีวิวว่าตอนที่เขาตื่นนะคะ มันจะมีอีกคลิปหนึ่งอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือมารายงานตัวว่าน้องของเขานี่นะคะ พระเอกนะคะ พระเอกของเจ๊ฟ้าก็คือน้องกาบันเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมคะเด็กชายกาบันจ้ะอันนี้ก็คือช่องของอ่าเจ๊ฟ้าอีกช่องหนึ่งนะคะสัตว์อ่าเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือรวมคลิปอ่าสัตว์เลี้ยงก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่น้องกำลังน่ารักค่ะ น้องกำลังน่ารัก อันนี้ค่ะปอมแท้อันนี้นะคะปอมแท้นะคะ อันนี้นี่เห็นไหมเขาจะมีน้องของเขาอยู่นะตอนนี้แม่เขายังท้องอยู่ก็จะมาอยู่รวมกันนี่แหละ จะมีน้องมาอยู่รวมกันนะคะ จะมีน้องเขาอยู่อีกหนึ่งตัวเพื่อเพราะเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าจะได้มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ เห็นว่ากำลังท้องอยู่นะคะ ก็คงจะได้ชมเชยน้องของเขานะคะ อืม การบันทักกบันนี่ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะเพื่อรักสัตว์เลี้ยงของเจ๊ฟ้า Channel นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe กดตะไคร้ให้ครับนะคะ เพื่อรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel นะคะ